ชาแก้หวัดค่ะ
เป็นชาที่คุณสามี request ให้ทำให้ทุกครั้งที่อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ เริ่มด้วยขิงค่ะ เอาขิงมาปลอกแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆ ชาเนี้ยเรียกว่า flu tea เพื่อนที่เป็นเชฟชาวญี่ปุ่นเคยทำให้แล้วก็ติดใจมากเลยค่ะ ความร้อนของชาแล้วก็ความเผ็ดของขิงกินแล้วอุ่นท้องมากชอบ ส่วนอันเนี้ยคือใบไทม์มันหอมมากเลยนะ แล้วมันก็ช่วยแก้คัดจมูกแก้ไอสำหรับคนเป็นหวัดได้ดีเลยค่ะ ใส่น้ำผึ้งค่ะ อันนี้ของเกาหลีค่ะ มันผสมขิงมาแล้วด้วยหุยแต่ขวดเปิดยากมากอ้า โอ้ยกว่าจะเปิดออกอาใส่ไปค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆเลยค่ะ แล้วแต่ใครชอบหวานแค่ไหนเนาะ คั้นเลมอนแล้วก็เติมตามลงไปค่ะ แล้วก็ต้มให้มันเดือดปุดๆ ประเด็นคือสามีบอกว่าหม้อมันเล็กไปจ้า ขอหม้อใหญ่กว่านี้ จะเอาไปแบ่งเพื่อนด้วย เอาเปลี่ยนหม้อแล้วก็เติมทุกอย่างลงไปคูณสอง สรุปฉันไม่ได้ต้มชาแล้วเนี่ยฉันแกงหม้อใหญ่เลย เอาไปแบ่งเพื่อนที่ทำงานด้วยอะจ้ะและนี่ละค่ะ คือชาแก้หวัดสูตร Mama Honda